แอปเปิล เปิดตัว iOS เวอร์ชันใหม่อย่างเป็นทางการในวันนี้เปลี่ยนวิธีนับเลขเวอร์ชันใหม่ข้ามจาก iOS 18 มาเป็น iOS 26 ตามปี สองพันยี่สิบหก เนื่องจากระบบจะอัปเดตต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าพร้อมปรับดีไซน์ครั้งใหญ่ในรอบ สิบสอง ปีนับตั้งแต่ iOS เจ็ด โดยเน้นความโปร่งแสงขององค์ประกอบลักษณะคล้ายกระจกเรียกว่า Liquid Glass โดยดีไซน์นี้จะถูกนำไปใช้กับทุกอุปกรณ์ในเครือทั้ง iPhone, iPad, Mac และ Apple Watch iOS 26 ไม่ได้ออกแบบใหม่เฉพาะ ยู ไอ แต่ยังครอบคลุมถึง ยู เอ็กซ์ ของระบบโดยรวมและแอปต่างๆ ที่ถูกปรับให้ใช้ง่ายขึ้น และมีแอนิเมชันที่ตอบสนองเป็นไดนามิกให้ความรู้สึกสดใหม่ลื่นไหลเป็นธรรมชาติ ฟีเจอร์ใหม่ของแอปบน iOS 26 แอปพื้นฐานบน iOS 26 ทั้งหมดจะได้รับการปรับดีไซน์เป็น Liquid Glass ตามที่กล่าวไปแล้ว โดยในจำนวนนี้จะมีแอปหลายตัวที่ได้รับการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ควบคู่ไปด้วย ดังนี้ Lock Screen สร้างวอลเปเปอร์สามมิติแบบ Parallax Parallax จากภาพ สอง มิติได้วิดเจ็ตนาฬิการองรับการปรับความสูงให้เข้ากับภาพวอลเปเปอร์โดยอัตโนมัติรองรับปกอัลบั้มเพลง Apple Music เป็นภาพเคลื่อนไหว CarPlay ดีไซน์ใหม่ตามแนวทาง Liquid Glass เพิ่มโหมดมืด โหมดสว่างรองรับวิดเจ็ตแบบเดียวกับ iPhone รองรับ Live Activities ติดตามสถานะความคืบหน้าของกิจกรรมจากแอป โดยไม่ต้องเปิดไปดูในแอปโดยตรง Messages รองรับการสร้างโพลในแชทกลุ่มรองรับการแสดงสถานะกำลังพิมพ์ ในแชทกลุ่มรองรับ Apple Cash ในแชทกลุ่มเปลี่ยนภาพพื้นหลังในแชทได้แล้วเพิ่มตัวกรองข้อความจากผู้ส่งที่ไม่รู้จัก โดยแยกไว้ในอีกโฟลเดอร์สามารถเลือกทีหลังได้ว่าจะเปิดอ่านลบทิ้งหรือทำเครื่องหมายว่ารู้จัก เพื่อให้ข้อความย้ายมาอยู่ในโฟลเดอร์หลักตามปกติ Map เพิ่มฟีเจอร์ Visited Places เป็นหน้ารวมสถานที่ที่เคยไปแบ่งย่อยตามหมวดหมู่เช่นร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวหรือแบ่งตามประเทศ เมืองแสดงการนำทางเส้นทางที่ใช้บ่อยได้ดีขึ้นโดยการเรียนรู้ของระบบพร้อมแจ้งเตือนและแนะนำเส้นทางเลี่ยงหากการจราจรติดขัด Music เพิ่มฟีเจอร์ Lyrics Translation แปลเนื้อเพลงอัตโนมัติ เพิ่มฟีเจอร์ Lyrics Pronunciation แสดงคำอ่านของเนื้อเพลงในภาษาต่างประเทศช่วยให้ร้องเพลงต่างประเทศได้ง่ายขึ้นเพิ่มฟีเจอร์ Auto Mix Mix เพลงขณะข้ามเพลงโดยอาศัยการจับจังหวะดนตรีที่ตรงกันระหว่างเพลงที่กำลังเล่นกับเพลงถัดไปและยืดเสียงให้เข้ากัน Phone ปรับ ยู ไอ ใหม่เรียกว่า Unify Layout รวมแท็บ Favorites Recents และ Voicemail ไว้ในที่เดียวเพิ่มฟีเจอร์ Call Screening รับสายจากเบอร์แปลก โดยอัตโนมัติระบบจะคุยแทนนอถามว่าเป็นใคร พร้อมแสดงข้อความบนหน้าจอให้ผู้ใช้ตัดสินใจว่าจะรับสายนั้นๆ หรือไม่เพิ่มฟีเจอร์ Hold Assist ให้ระบบถือสายแทนเมื่อต้องคุยกับระบบตอบรับอัตโนมัติแล้วต้องรอคิวเครื่องจะส่งแจ้งเตือนกลับมาเมื่อมีคนรับสายแบบเดียวกับ Hold for Me ของ Pixel Safari เปิดใช้งานระบบป้องกันลายนิ้วมือขั้นสูงเป็นค่าเริ่มต้นเพื่อความปลอดภัยแอปใหม่บน iOS 26 เพิ่มแอปเกมเป็นแอปรวมคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเกมและ Apple Arcade ทั้งหมดไว้ในที่เดียวสามารถเรียกดูกิจกรรมในเกมอีเวนท์ที่กำลังจะมาความคืบหน้าและตาราง leaderboard ได้ ฟีเจอร์ใหม่ Apple Intelligence บน iOS 26 บน iOS 26 Apple อัปเดตชุดฟีเจอร์ปัญญาประดิษฐ์ที่ขับเคลื่อนด้วย Apple Intelligence เพิ่มมาอีกเล็กน้อยฟีเจอร์กลุ่มนี้ใช้ได้เฉพาะ iPhone สิบห้า Pro และ iPhone สิบหก ขึ้นไป Live Translation ภาษา Live Translation หรือฟีเจอร์การแปลสดเข้ากับแอป Messages FaceTime และ Phone แปลภาษาอัตโนมัติทั้งเสียงทั้งข้อความโดยการประมวลผลทั้งหมดจะทำบนตัวเครื่องเพื่อความเป็นส่วนตัว Live Translation สำหรับข้อความเบื้องต้นรองรับภาษาอังกฤษฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลี ญี่ปุ่น เกาหลี โปรตุเกส สเปน และจีน ตัวย่อ ยังไม่มีไทยส่วน Live Translation บน FaceTime รองรับเฉพาะภาษาอังกฤษฝรั่งเศส เยอรมัน โปรตุเกส และสเปนไม่มีไทยอีกเช่นกัน Shortcuts อัปเกรด Shortcuts ให้ฉลาดขึ้นทำงานได้ดีขึ้น พร้อมเพิ่มการรองรับคำสั่งลัดที่เกี่ยวกับฟีเจอร์ Apple Intelligence เช่น Writing Tool และ Image Playground ได้โดยตรง Visual Intelligence ขยายขอบเขต Visual Intelligence มายังเนื้อหาบนหน้าจอสามารถถามรายละเอียดของสิ่งที่อยู่บนหน้าจอกับ ChatGPT หรือค้นหาภาพที่คล้ายกันผ่าน Google หรือแอปอื่นที่รองรับได้คล้าย Circle to Search นอกจากนี้หาก Visual Intelligence ตรวจพบเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมใดๆ ระบบจะแสดงคำแนะนำให้เพิ่มกิจกรรมนั้นๆ ลงในปฏิทิน โดยมีรายละเอียดที่สำคัญกำกับเช่นวันที่เวลาและสถานที่ Genmoji สร้างอีโมจิได้หลากหลายขึ้นรองรับการผสมอีโมจิสองตัวและคำอธิบายเป็นข้อความเข้าด้วยกัน หรือจะผสมเฉพาะอีโมจิสองตัวก็สามารถทำได้ และเพิ่มการสร้างอีโมจิโดยใช้หน้าคนเป็นพื้นฐาน ส่วน Image Playground ผสานรวมกับ ChatGPT มีสไตล์การสร้างภาพแบบใหม่ของ ChatGPT เพิ่มให้เลือกเช่นภาพวาดสีน้ำมันเวกเตอร์อนิเมะภาพพิมพ์และสีน้ำเบื้องต้นยังไม่รองรับภาษาไทยทั้ง Genmoji และ Image Playground ต้องใช้ภาษาอังกฤษไปก่อน